เมืองที่ไม่มีขอทาน เมืองที่ไม่มีคนไร้บ้าน เมืองที่ไม่มียาเสพติดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ที่นี่คือดานัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อังจะพาทุกคนมารู้จักดานังแบบเจาะลึก แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว เก้า จุดนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว เก้า จุดเช็คอิน ที่ไปดานังแล้วจะต้องไปเช็คอินให้ได้ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อังนะคะ มีโปรแกรมรองรับเฉพาะตัวดานังนะ เวียดนามกลางนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม โปรแกรม สิบสาม โปรแกรมมีบินตรงจากจังหวัดเชียงใหม่ สอง โปรแกรม และที่เหลือจะเป็นบินตรงจากกรุงเทพนะคะ รองรับทั้งหมด สิบสาม โปรแกรม อยากไปเที่ยวไหมคะดานัง อยากไปดานังไหมคะ ใครบ้างมีแผนที่จะไปเที่ยวดานัง เดี๋ยวแม่อังพาไป แล้วก็จุดเช็คอิน เก้า จุดที่น่าสนใจมากๆนะคะ น่าสนใจมากๆ เมืองดานังเมื่ออดีตไม่มีใครรู้จักนะ เป็นเมืองเล็กๆเนาะ เป็นเมืองเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยจริงๆนะคะ อ่า ไม่มีอะไรที่น่าสนใจ ไม่มีผลในเรื่องเศรษฐกิจของโลก ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ทำไมเขาถึงสามารถก้าวกระโดดมาได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆเนาะ